สบายดีพี่น้องพบพ้อกับซ่องสาวน้ำบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเจอกันอยู่ป่าเลยเนาะจ้ะ มายังอยู่ป่า บ่แม่นมาติดจักจั่นดอกพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกก็เฮาก็เลยมาเลาะเบิ่ง เห็นบอลเขาเจ้าเคลียร์ๆเบิ่งอยู่เด้ มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเฮาสิมาหรือบ่มาเนาะมื้อนี้ ไป เฮามาเห็นเห็ดอิหยังนี่พี่น้อง มันสิกินได้อยู่บ่ติ อืม เห็ดหูหนูพี่น้อง นี่ มันเกิดเองจากธรรมชาติ นี่เห็ดหูหนูแกงใส่หน่อไม้ เฮาสิเก็บเอาก่อน อืมกำลังงามอู้ปวก นี่ เห็ดหูหนู สวยงามมากเลยพี่น้อง อืมกำลังอ่อนๆเนาะ อืม มีดอกอ่อนๆพี่น้องเห็ดหูหนู ป้าดอกนี้ดอกใหญ่แล้วพู ป้าโถ อืม มากันสองคนมานี่ โอ้นี่ทางนี้ก็มี สิมานอยู่บ่น้อ อืมกำลังเกิดด้วย ป้าด เฮ็ดหยัง พอเด้อ ป้าดถูเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่พี่น้อง อืมกำลังสิใหญ่เนี่ยมึงนะ พี่ แตกตามตา ป้าดอีกช่องเสมอจะมาเอา
อิหยังเกาะ
เฮ็ด โอ้ โอ้ยเปื่อยหมดเลยพี่น้อง
ฮะ
เฮ็ดหูหนู แม่ผู้
ไป
เป็นตาเป็นตาเลย กำลังกำลังออกนิดน้อยน้อยน้อยนะ ทำที่ยังไงสักวันจะเอา
สบายดีพี่น้อง
เสียงยังทึมๆทึมๆอยู่บ่
หน้าเฮ็ดนะ
เฮ็ดยัง
บ้าน
อันนี้บ่มีบ่ แกงดูเขาได้ในนี่คือบ่ เราเป็นเฮ็ด เห็นเฮ็ดพี่น้อง บานแล้วว่าจ้ะ อืม ดอกงามงามพี่น้องจ๋า เห็นเฮ็ดยังก็เก็บ เด้ คือสีนาเนาะ โอ้ยพี่น้องน้ำตึกตึนเลย อืม เฮ็ดเฮ็ดอาหมาก็นี่เนาะ
ก่อจ้ะ
เฮ็ดก็บ่มันดอกนาๆเนาะ บ่มีดอกจุ่มมันบ่โอ้หมดหมดหมด อืมตัวนี้มันเปื่อยพี่น้องฝนตกมาห้ามมา ถ้าพอเฮ็ดฮูลีงพี่น้องเลย เอาอีก มันจะดอกงามเลย ดอกน้อยๆน้อยๆ แกงกินก็ได้ เก็บเบิดทุกเฮ็ด บ่ดาวคุณพ่อเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน โอ้ยถือเป็นค้อนนะผู้ ป้าโธ่คืองามแท้นี่ อืมเก็บด้วยนะ แบกเอาเลย
แค่เห็นใหม่เลย
เฮ็ดคอนพี่น้องเฮ็ดหูหนูเนาะ อืมที่ดอกงามๆป้าโธ่ไปเอามาแต่ใช้นี่ อืมจำเป็นต้องการเก็บน้ำพี่น้อง พูด ป้าโถ
เอาอยู่คน
เอา มันอ่อนเลยอะพี่น้อง เฮ็ดเกิดเอง แกงใส่น้ำมันแสบแต่คนว่า อืม
ไป
พาไปอีกวะ ไปพี่น้องขึ้นโคกวันนี้
อ๋อเกี่ยวให้ละโงกก็
มาหาเฮ็ดพี่น้องเลย จะคิดได้หรือบ่
มิสซีรีอยู่แท่นี้
ได้ผักเต่ากับผักหยังมานี่ผักติ๋ว โอ้ มึงนี้ไปตาสิออกนี่นี่คอนี่เหี่ยวมาเคาะดู มาเคาะดู มา เคียงดู ก็เป็นตาออกอยู่ไร นี่ก็จะห้องหากันสนั่น บ่มีบ่
มันเครื่องใช่ไหม นอนออกไปก็มันหลอกเก็บแค่นี้เลย หักดอก
เฮ็ดแล้ว
หักดอกบนง่ายกัน
อืม เฮ็ดผึ่งเฮาบ่รู้จักดอกมันออกก็เลยบ่รู้ ต้องถิ้มไว้อีกสองสามมื้อบ่ยังมาหา เฮ็ดเฮาก็ยังบ่เห็นบ่พออยู่พี่น้องเอ้ย แต่ออกอยู่ปลามันก็ซุ่ม อุดมสมบูรณ์อยู่ เบิ่งใส่กันพี่น้อง <laughs> มีบ่น้อ เฮ็ดปวกกับบ่พอเฮ็ดละโงกกับบ่พออะ ไปแต่ออกคือแท้ หาเฮ็ดกับบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยมาพอหวานตะหมูปะนี่ สิเอาหวานตะหมูได้ตัวเทิงอะเด้
เออ
พี่ นี่หวานตะหมูพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้กินกับป่นกับแจ่วหอม เด่นดอก
เด่นท้องดี
มันเป็นหวานเด้ เด่นแล้วกดให้ เออบ่ได้ บ่ได้เอามา นี่นี่ตัวนี้
เฮ้ย
ขมักกินน้อยๆมัน
อันนี้
เดี๋ยวพี่น้องหวาน มันเก็บเห็ดได้เก็บหวานพี่น้อง
พักสม
หวานตุมูจะคือว่าสุดๆถึง เก็บเอาก็ได้หลายเติบเลย
บางได้
ยืนหน่วยตาแต่ว่าเด้
ไม่ตัวตาเขานี่
อือ มา ไป เฮ็ดก็อีกสักสองสามมื้อเนาะมาหาเราเบิ่งใหม่ พ้นหากระตกลง มันกระตกคู่มืออยู่แต่ว่ามันหักตกยันตกเท่านี้
มาอยู่ตึกจะได้เลาะผมว่าไปทำเฮ็ดจักดอกปีหนึ่งมาอยู่ตลอด
ไปอยู่ตลอดบ่ได้ข่าวทางใดไปบ่ ให้ตลอดไปเข้าไปได้นี่ใช่จะเห็ดปวก กุมารแท้ เอานี่ดอกหนึ่งก็บ่เห็นเนาะ
ที่แดงกับครบ
ได้ก็ครบไปแล้ว ไปแต่สิออกอยู่มันก็ มันเอาเอาเนาะ ผ้าก็สิห้อง ไปไหน ไปตามสิออกไปดอกตุยกิ่มเอาเด้จินตนาการไปก่อน อึดอันนี้เลย หรือมันต่างบ่ออกเนาะ เอาไป เอาไปอีกก่อนเด้อพี่น้อง แถวนี้ เออ บอกเลยต่างสุรุ่ยสบลาไปได้อยากมาหาแท้เนาะ เฮ็ดเผิ่งกับอะไรจักดอก เฮ็ดหยังกับพ่อสิได้ เดินนำกันพี่น้อง ที่เก็บปัตตะหวานตะหมูไปแล้วพี่น้องจ้า เฮ็ดเฮาคือสิบ่ได้เก็บแล้วล่ะ มีแต่ดอกงามๆอือๆแม่ อืม งามงาม ป้าที่ทางนี้ก็มี นี่กำลังเกิดใหม่ๆ กำลังอ่อนๆเลย ตะกแตนเนาะ อุ้ยงามเลยค่ะ ป้าโถ ว่านตะมูบ่เนี่ยฮะ โอ้ยอ้อมโพนอยู่ เก็บมือก่อไอ้กิน เก็บมือขาตู้เย็นไว้ อืม โอ้ ป้าโถ ดอกร้อนอยู่ อืม อืม จินตนาการว่าห้องงานเทศปวก อืม กินจิรอกันนี่นะ ป้าโถ เป็นป่าเลย อืม ข้างลุ่มก็มีเลย ไปตั้งสิออกแห้งเฮ็ดปวกเนี่ย พี่ดาวก็จะไปทางใดเลย ดาว หอมเห็ดปวกเลยดาว หอมเห็ดปวกเลย หอมหอมเพื่อน ก็ออกอะไรบ่เห็ดปวก เมื่อโลดขอยว่าขอยว่าขอยหอมเฮ็ดปวก ได้ได้ได้จักดอก
เฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันหอเฮาหาวคอนเฮ็ดบ่นี่ โอ้ย
คนน่ะกระตกว่านไปหาเห็ดนะ
ชื่อว่ามันสิออกกูสาวโอ้ย ได้ติ๋วอ่อนหั่นนะเฮีย ดาว อืม
อ้าน้ำไหล
อืม น้ำห่วยหอยไหลป้าตกนักเติบไว้นี่ บ่มีบ่ห้อยโขงบ่ห้อยปังบ่ อาดน้ำห่วยจนไหลพี่น้อง จนไหลห่วยเลย ตกแห้งยังว่าเมื่อวานนี่ อืม ตรงนี้ผมมันมันแก่ยังมานะ ผดใหม่มา ป้าโถ บ้านพังเลย ร่างอันนี้ได้ ป้าพี่น้อง น้ำห่วยเต็มลำห่วยเลย ไหลจกโจกเลย มันไหลมาใช่นี่เนาะ
ไปเถิง
อืม เสียงน้ำโตนตาดให้ก็เป็นย่างอะไรเลย
มันยำน้ำได้
พี่ทั้งพี่กระไรอีกเนาะ
มันได้ตะกะ
มาเบิ่ง ได้กระป๋อมตัวหนึ่งได้หวานตะหมูเพชรก็อยู่ลุ่มไปเลยพี่น้อง ได้บ่ค่อยหลาย หวานตะหมูเป็นหลายก็หมูบ่นะ เต็มกระตาเลยจ้า หอดีกับเซล่าเลยขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี